ข้อสอบ IJSO เคมีปี 62 รอบที่ 1 ข้อ 43 โจทย์ข้อนี้ยาวมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน่วยเป็นสำคัญ เขาถามว่าเนื่องจากเดิมน้ำหนักเนี่ยถูกอ้างอิงกับก้อนน้ำหนักเลอกรองกา หนัก 1 กิโลกรัมที่ถูกเก็บไว้ที่ฝรั่งเศส เมื่อเวลาผ่านไปก็มีการนำมาทำความสะอาด เราพบว่าน้ำหนักหายไปเล็กน้อย ก็เลยถือว่าไม่ได้มาตรฐานทำให้มีการปรับใหม่ให้อ้างอิงกับค่าคงที่ทางฟิสิกส์แทนการอ้างอิงวัตถุ ดังนั้นจึงกำหนดให้น้ำหนักเนี่ยอ้างอิงกับค่าคงที่ของแพลงก์ก็คือ h เท่ากับ 6.62607015 คูณ 10 กำลังลบ 34 กิโลกรัมเมตรกำลังสองต่อวินาที นอกจากนี้ก็จะมีการประกาศปรับหน่วยวัดอื่นๆในระบบ SI ใหม่อย่างเป็นทางการในวันที่ 20 พฤษภาคม 2562 ก็คือผ่านมาแล้ว เพื่อให้ได้มาตรฐานมีความถูกต้องแม่นยำ เช่น เมตรเนี่ยให้ขึ้นกับความเร็วแสง โมลขึ้นกับเลขอะโวกาโด แล้วก็เคลวินขึ้นกับค่าคงที่ของโบสแมน ทีนี้ถามว่าข้อใดผิด ตัวนี้เขาเล่นกับหน่วยใช่ไหม ดังนั้นเราก็สังเกตหน่วย ข้อ 1 สาร 1 โมลเนี่ยเท่ากับ Na เราดูหมวย Na Na คือเลขอะโวกาโด อะโวกาโดเท่ากับ 6.02 ตัวนี้ Na 6.022 คูณ 10 กำลัง 23 ต่อโมล ต่อโมลใช่ไหม ก็แปลว่าต่อ 1 โมล ดังนั้น 1 โมลก็คือเท่ากับ 6.022 นี่แหละ ก็คือความหมายที่ว่าสาร 1 โมลเท่ากับ Na ตัวเนี้ยก็เลยถูก มาดูอันที่ 2 น้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1 ส่วน h h คือค่าคงที่ของแพลงก์ค่าคงที่ของแพลงก์หน่วยเป็นอะไร เป็นกิโลกรัมเมตรกำลังสองต่อวินาที มันไม่ได้ต่อกิโลอย่างเดียว มันมีหน่วยอื่น ก็คือมีหน่วยเมตรกำลังสอง แล้วก็มีหน่วยต่อวินาทีด้วย ดังนั้นถ้าจะบอกว่า โอเค 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1 ส่วน h ถ้า 1 ส่วน h หน่วยมันจะเป็นอะไร มันจะเป็น 1 ส่วนกิโลกรัมเมตรกำลังสอง แล้วก็ s เนี่ยลบ1ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนเนาะ s มันจะเป็นวินาทีต่อกิโลต่อเมตรกำลังสองถูกปะก็คือมันไม่ได้เป็นแค่ต่อกิโลเท่านั้นไง ไม่ใช่ต่อ 1 กิโลกรัม มันต่อเมตรกำลังสองด้วย แล้วก็มีวินาทีด้วย ดังนั้นข้อนี้ผิดมันมีหน่วยมาเยอะ มาดูข้อ 4 ระยะทาง 1 เมตรเนี่ยเท่ากับระยะทางที่แสงเดินทางในสุญญากาศภายในเวลา 1 ส่วน c c คือความเร็วแสงหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ดังนั้น 1 ส่วน c เนี่ยหน่วยเนี่ยก็จะเป็นวินาทีต่อเมตร หน่วยเป็นต่อเมตรถูกปะดังนั้น 1 เมตรเท่ากับเท่าไหร่ก็คือเท่ากับวินาทีที่แสงเดินทาง เท่ากับระยะเวลาที่แสงเดินทาง ดังนั้น ข้อนี้ถูก 1 เมตรเท่ากับระยะทางที่แสงเดินทางภายในเวลา 1 ส่วน c นั่นเอง หรือสมมติว่าโอเคเราไม่ดูหน่วยข้อ 4 นะ สามารถได้ว่าสมมติว่าโอเคแสงมันเดินทางได้3คูณ10กำลังลบ8เมตร ภายในเท่าไหร่ภายใน1วินาที มาดังนั้นถ้าเดินทาง1เมตรได้เท่าไหร่มันก็จะเป็น1ส่วน3คูณ10กำลัง8ถูกปะก็คือ1ส่วน4นั่นแหละก็คือถูก ข้อ C ก็เลยถูกต้องมาดูข้อ D ค่าคงที่ของแก๊ส ค่าคงที่ของแก๊สเนี่ย R เท่ากับ 8.314 กิโลกรัมเมตรกำลังสองต่อโมลต่อเคลวินต่อ วินาทีกำลังสองทีนี้ถามว่าเขาบอกว่าเท่ากับ KB คูณ NA แล้วก็มาดูหน่วย KB หน่วยตามนี้เลยค่าคงที่ของโบสแมน ก็คือชุดนี้ K M กำลังสองต่อวินาทีอันนี้คือ หน่วยค่าคงที่ของโบสแมน ต่อมา NA เนี่ยหน่วยเป็นต่อโมล ปะลืมเคลวินของโบสแมน4ตัว1 2 3 4ทีเนี้ยตัวเนี้ยก็เป็น NA ถูกปะดังนั้นเอามาคูณกันก็ได้หน่วยเรียงกันถูกต้องเลย นี่ ดังนั้นข้อ D ก็เลย ถูกต้องด้วยเหมือนกันเราก็จะตอบว่าข้อ B น้ำหนัก1กิโลกรัมเท่ากับ1ส่วน h ไหมก็คือไม่ใช่มันต้องมีมากกว่านั้นมันต้องมีมวลเข้ามาเกี่ยวด้วยแล้วก็ต้องมี เวลาเข้ามาเกี่ยวด้วย